Yeewha ทำอะไร
อยากไปหาป้าหมอครับ
Yeewha
ครับ
ขาสิ Yeewha
ขา
Yujin
ครับ
Yeewha หอมน้องเร็ว ไหนดูปากสิ เจ็บไหมอะ เจ็บปากไหม เจ็บปากไหม
เก็บปาก
เนี่ย ตรงเนี้ยเจ็บไหม ตรงเนี้ยเจ็บไหม เจ็บไหม
ไม่ ไม่
ไม่เจ็บเหรอ
ไม่เก็บ
อืม Yeewha ยิ้มหวานให้ดูก่อน ยิ้มหวานก่อนฮี Yujin ตรึง เป่งเป่งจ๊ะ เป่งเป่งจ๊ะ
ไอ ดี
ป้าปูปู อีเจี๊ยตือ
ตัวคุยกู ององเอ นี่กงเก่งกง
Yujin Yeewha ดู Yujin สิ Yujin มอง Yeewha Yeewha
ขา
Yeewha รักมาม่าไหมคะ รักไหมคะ Yeewha Yeewha อยากเป็นหมอเหรอ
พี่ว่าอยากเป็นหมอ
<laughs> Yeewha ตรวจ Yujin สิ Yujin ไม่สบายหรือเปล่า
ดูจริงดูอยู่หรือเปล่า ดูนิ้วสิ
ไม่ดูด Yujin ไม่ดูดนิ้วหรอก
อยู่อยู่เป็นคนดูดนิ้ว
Yeewha ดูดนิ้วเหรอ ให้มาม่าฟ้องป้าหมอไหม
ให้ให้มามาพงป้าหมอ
Yeewha ดูดนิ้วหรือเปล่า ดูดเปล่า
ไม่ดูด
ไม่เชื่อ บ๊ายบายแล้วนะ Yeewha บ๊ายบายมาก่อน
บ๊ายบาย
หันมาก่อนเร็ว หันมาก่อนเร็ว เร็ว บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายยังไง จุ๊บ